มาแล้วค่ะบริษัทบ้านทำบุญ บ้านทำบุญมาแล้วมาดูสถานที่ สวัสดีค่ะ พระแสงค่ะ ถ่ายคลิปนะ <laughs> ถ่ายคลิปนะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะ นี่เดินเดินมา จากบ้านทำบุญ ชื่อคุณอะไรคะ
ฮะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ทำไมต้องถ่ายคลิปอะครับผมไม่ค่อย
ถ่ายคลิปไว้ ถ่ายคลิปไว้เป็น
ผมไม่ค่อยออก
เข้ามาข้างใน ไปดูเปิดไฟตรงโน้นค่ะ เพราะว่าท่านบอกไว้ว่า คงไม่ต้องจัดข้างล่างเนาะ จัดข้างในได้เลย ตรงนี้
คืออาสนะอะไรผมไม่ต้องวางหรอกนะ
ก็นี่ไง
ใช่ครับ
ไปเปิดไฟตรงนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้
คือผมขออนุญาตนะครับ
ข้างบน ข้างบนเธอเปิดไฟ เปิดแผงบนค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะ
แผงบนสุดนะ เดี๋ยวก็เปิดตรงไหนมันเปิดก็ไล่ไป เราจะใช้ตรงนี้เราก็เปิดตรงนี้ก่อน
พัดลมพัดลม
พัดลมแถวสอง อันนั้นไฟค่ะ อ่า นี่ด้านนี้ อ่า โอเค ตรงนี้เราเราดูตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วเราค่อยปิดค่ะ
พอแล้วนะ
แล้วเราเวลาไปค่อยปิด เรามาซ้อมไว้ก่อนค่ะ
พอยัง
พอแล้วค่ะ วันนี้พอละ
พอแล้วนะโอ้
พรุ่งนี้ค่อยเปิดเต็มที่
ขอโทษนะครับ
เพราะว่าป้าแสงจะอัดคลิปไว้ไง <laughs> มีช่อง YouTube พี่ละพาไง
อ๋อ
ป้าพาตรงโน้น
พรุ่งนี้เออพระเท่าไหร่เออพระเก้านะ
เก้ารูป เดี๋ยวไปเปิดไฟตรงโน้นอีกที จะได้ซ้อมไว้
ครับ
ด้านนี้ค่ะ ห้องนี้ค่ะ ห้องนี้ ห้องนี้จะมีไฟตรงนี้ จะได้ดู
ไม่แล้วพรุ่งนี้คือเดี๋ยวผมขออนุญาตถามนะ คือพระนั่งบนนู้นใช่ไหมเอ่ย
ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวกรอบรูป
ก็ตั้งตรงโน้น ตั้งมุมโน้น
งั้นเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะเอาโต๊ะหน้าขาวมานะ
เอา เอา เอาโต๊ะ เอาโต๊ะ คงไม่ต้องสูง คงให้ ให้เท่าระดับไหนดีเอ่ย
โต๊ะหน้าขาวได้อยู่ ครับเอาโต๊ะหน้าขาวมา มาวางรูปตรงนี้นะ แล้วก็มีแจกันแล้วก็เป็นผ้าผ้าปูให้
บางรูป
แล้วก็มีผ้าขาวทับ
ใช่
โอเคครับ
มันจะมีห้าหกชิ้นตรงนี้
ครับผม
จะมีรูป จะมี อ่า มีรุ้ง มี มีโกศ แล้วก็มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มีกล่องไฟ เอ่อ พระราชเทิมเพลิงศพ แล้วก็รูปของหมายสั่ง
อืม
ห้าหกชิ้น
อืม งั้นต้องเป็นโต๊ะหน้าขาวสักสองตัวแล้วล่ะ
ก็ ค่ะ ค่ะ
คือตัวหน้าขาวในที่นี้คือก็กะจะว่ามาวางรูปแล้วก็มีแจกัน แล้วก็มีเดี๋ยวจะมีโต๊ะ
ต้องใหญ่กว่า ค่ะ
เป็นโต๊ะญี่ปุ่นไว้วางวางกับข้าวให้อีกตัวหนึ่ง
มันมันมันจะต้อง มันจะต้อง มัน มันมี มัน เขาเรียกอะไร มันมี มีรุ้ง มีโกศ มีรูปของอาจารย์
อืม
มีกล่องไฟพระราชเพลิงศพ มีหมายสั่งเป็นกรอบรูปสองแล้วก็มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์พร้อมกับหมวก
อือฮึ อือฮึ ครับ
ห้าหกชิ้นนะคะ
อ๋ออ๋อแต่นั้นก็คือเราเราวางสามารถเราวางวางบนโต๊ะได้นะ
ค่ะ วางบนโต๊ะได้หมดเลย
โอเคครับครับ
ค่ะ จะวางตรงนี้ใช่ไหมคะ
นะ คือเดี๋ยว
ตอนแรกคิดคนแรกคิดว่ากะจะวางตรงโน้นน่ะ
มันวางไม่ได้ครับมันเป็นที่อ่านมันเป็นที่มันที่เดียวกับพระไม่ได้ครับ
อืม อ๋อไม่ได้ใช่ไหมอืมอืมอืม
มันต้องแยกมามันต้องแยกมาตั้ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะผูก สายสิญจน์ให้
อ๋อค่ะได้
เวลาบางสกุลอ่ะเดี๋ยวเราก็จะโยงสายสิญจน์
ค่ะค่ะ
สายสิญจน์มานี่ให้ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ศาลานี้จะเปิดประมาณกี่โมงครับ
ก็หกโมงครึ่ง
มาหกโมงครึ่งงั้นผมจะออกจากบริษัทประมาณตีห้าครึ่งนะตีห้า
มาเจอป้าแสงหกโมงครึ่งเพราะว่า
ครับ
จะเปิดประตูให้เพราะว่าท่านท่านไปบิณฑบาต
ครับ โอเคครับ
เข้าข้างหลังแล้วก็จะเปิดข้างหน้าให้หกโมงครึ่งเตรียมสถานที่
โอเคครับแล้วส่วน เออเราจะมีพรมแดง พรมแดงนี่เราจะปู บริเวณ
ได้
บริเวณลานให้สองผืน
ได้ได้ ค่ะ
แล้วก็ส่วนทางเดินทางนี้ ยันนี่อีก
เก้ารูป
อ่าเก้ารูปนะเอานับหนึ่ง ก็ประมาณนี้ก็อีกสักสี่ผืน นะพรมแดงสี่ผืนนะโอเคเอาแค่สุดก้าวนะเอาแถวพรมแดงแถวเดียวนะ
ค่ะ เผื่อเผื่อนิดนึงก็ได้อย่าเผื่อนิดนึงก็ได้
อ่าได้ได้นะคือแต่พรมแดงผมขอขอแถวหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคแล้วก็หน้ากรอบรูปอีกสักสองผืน
ค่ะ
หน้ากรอบรูปก็ โต๊ะนี่ก็ประมาณอยู่ระหว่างระหว่างช่องเนี้ย
ค่ะ
นะยาวประมาณเนี่ยช่องนี้ถึงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ แล้วโดยรวมพวกนี้ผมก็จะมีเป็น แจกันดอกไม้สีเออสีอะไรนะสีชมพูนะสีชมพูคู่หนึ่ง
ชมพูสีชมพู ค่ะ
สำหรับที่วางแล้วก็มีสังฆทานมาเก้าชุดแล้วก็มีแจแจกันดอกไม้อันนี้อีกสองกรัม
แล้วก็
โอเคนะครับเดี๋ยวเช้าผมค่อยมาจัดสถานที่ให้แล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเค
แล้วในส่วนของอาหารล่ะ
อาหารก็จะมาพร้อมกัน
โต๊ะล่ะ ตรงนี้ได้
ออนไลน์บุฟเฟ่ก็ให้ยกยกมาตั้งข้างในนะ
ได้ได้
เต็นท์ไม่ต้องใช้เนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องค่ะจัดจัดตรงนี้เลยเลย
โอเคครับ ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปสถานที่ไว้หน่อยนะ
ได้ได้เลยค่ะได้ได้
คุณมาสัก
ป้าแสงก็ดูแล้วว่ามันไม่ต้องใช้เต็นท์หรอกมันใช้สถานแล้วมีเก้าอี้ของ
นะ มีเก้าอี้โต๊ะกลมด้วยเรามีมา
อ๋อค่ะ
พร้อมผ้าปูผ้าคลุมอะไรให้เรียบร้อย
ค่ะจัดตรงนี้เลย
ได้ครับ
แล้วสำหรับที่นั่งนี่ก็มีไหมมีเก้าอี้อะไรไหม
ก็เดี๋ยวเราแบ่งเก้าอี้ก่อนที่ก่อนที่จะทานนะนะเราก็เดี๋ยวเอาเป็นมันจะมีผ้าคลุมในตัวเก้าอี้อ่ะเดี๋ยวเราก็มาวางไว้นี้ก่อน
ฮ่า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  ได้ได้ค่ะ
เพราะมันรวมเอ่อรวมพระสามสิบเราก็จะเอาเก้าอี้เนี่ยมาวางให้แขกนั่งก่อนพอเสร็จแล้วเราก็ค่อย
ยี่ห้าประมาณสักสามสิบ ยี่ห้ายี่ห้าคน ค่ะ
แล้วก็อาหารเอ่อภัตตาหารพระนี่จะเป็นฉันโต
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะตามนั้น
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาออกจากบริษัทมาตีห้าแล้วกัน
เจอกันที่นี่หกโมงครึ่ง
อ่ามาถึงนี่ประมาณหกโมงกันแหละเดี๋ยวผมผมได้มาเคลียร์สถานที่ให้ก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปนะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากนะแม่ขอบคุณครับ
ป้าแสงก็ขออนุญาตถ่าย YouTube นะ
ตามสบายเลยนะ
ต่างคนต่างถ่าย วันนี้มันดูสถานที่จัดให้ทำบุญพรุ่งนี้อะค่ะ บริษัท บุญ บ้านทำบุญใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
อืมป้าแสงไปบุญนำพาไปต่อว่าเขาใหญ่เลยคุณไม่ดีลกัน <laughs> ที่ไหนได้เราผิดเองจำชื่อผิด บ้านทำบุญค่ะ ให้จัดทำบุญพรุ่งนี้ให้อาจารย์ ครบรอบ ห้าสิบห้าสิบวัน แต่ก็เกินแล้วแหละเขาบอกทำไม่เป็นไร ได้ออกมาหมดเลย
ไปพี่กลับเลย
มาสะดวกดีนะคะ
ครับมาสะดวกครับ
เดี๋ยวไปปิดให้ท่านก่อน
เพราะว่าเดี๋ยว เขาถือแก้วไป
เดี๋ยวคุณไปปิดให้ก่อน เพราะพรุ่งนี้พรุ่งนี้คุณจะต้องปิดเปิดให้ป้าแสงป้าแสงแพ้ไฟ <laughs> ป้าแสงแพ้ไฟ <laughs> พรุ่งนี้ต้องเปิดตรงนี้แล้วก็เปิดตรงโน้นด้วย
ได้ครับได้
ถ่ายถ่ายวิดีโอไว้ละ หลวงพ่อท่านมาให้เรียบร้อยละ มันจะมีเบเกอร์อยู่ มีมีห้องน้ำในตัว โอเคเรียบร้อย
ครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับผมครับ ไม่ต้องอะไรเลยเอาแค่พรมปูพรมกับประตูหน้า
โต๊ะอาหารมีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
โต๊ะอาหารที่วางเป็นบุฟเฟ่ต์
มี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 แหลกอะไรของเขามีหมดแล้วครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ อยู่คูบอนนี่เองเนาะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
พระรามสองนี่เองครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
พระรามสองที่เมื่อกี้ผมถือแฟ้มมา
อ๋อ อ๋อ อยู่พระรามสอง พระรามสองมันอยู่แถวไหน <laughs> อ๋อ
เออซอยวัดพันท้ายครับ ซอย ไอ้ตรงใกล้ๆเมืองใหม่มหาชัยเมืองใหม่
อ๋อ พระรามสอง
กินข้าวยังครับอ่า
ตรงโน้นตรงโน้น พระรามสองทางไป
ผมกลับก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ ถ่ายรูปละ เอ้ย ได้ผลไม้ด้วยอ่ะ กินแล้วยังละกาแฟป้าแสงอ่ะ หายง่วง ลาเต้ ลาเต้ ป้าแดงดื่มได้ป่ะเนี่ย นิดหน่อย
นิดหน่อยครับ
<laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรบอกหลวงพ่อว่าเรียบร้อยแล้ว เรามาดูสถานที่กันนะคะ ดู เดี๋ยววันหลังป้าแสงจะพาไปไหว้หลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำวันหลังดีกว่าเนาะ วันนี้มัน มันอาจจะรีบร้อนเกินไป
ยังไงเดี๋ยวเช้าผมมาเคลียร์ให้นะครับ
ได้ได้ หลวงพ่อสูง บริษัทบ้าน บ้านทำบุญมาเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า มีอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการดูครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามให้ช่องอภิรพาด้วยนะคะ อภิรพานำพาทำบุญค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ อภิรพา แก้วชยา ลูกชนา บ้านหนองบัวแก้ว หล่มเก่าเพชรบูรณ์ สวัสดีค่ะ